<laughs> มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็ วันนี้เราจะมาพูดถึง อะไรกันดีนะ อ๋อ นะฮะเมื่อ 6:30 นที่ผ่านมานะครับก็ มีแมตช์นะครับ เขาเรียกว่า แมตช์การกุศลหรือว่าเป็นแมตช์ เขาเรียกอะไรอะ pre-season สำหรับ ลิเวอร์พูลพบกับ เรอัลเบติส นะฮะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นการแข่งขันแมตช์แรกนะฮะที่ <coughs> ขอโทษครับ ที่แบบจริงจังนะฮะจริงจังแล้วก็มีคนดูในสนามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ 1-0 นะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่มีตัวหลัก นะครับที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงก่อนนะครับว่าหนูตื่นมาดูไฮไลท์ ไม่ได้ดูสดนะครับเพราะว่า 6:30 นไม่ไหว สำหรับใครที่ดูสดนะฮะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย นะครับว่า คุณรู้สึกยังไง กับเกมการแข่งขันแมตช์นี้กับทีมเขาเรียกว่าจะเป็นทีมดาวรุ่งหรือทีมลูกกอกขนองก็ว่าได้เพราะว่ามีตัวหลักที่อายุเยอะๆเนี่ยไม่กี่คนมีวัตรุเอนโด มี คอสตาเซมิกาส บังโม ใครอ่ะ ที่เหลือก็เด็กหมดเลยนะครับก็ยังไม่ถึง30นะครับมี30แค่วัตรุเอนโดกับ บังโมมั้ง คอสตาเซมิกาสก็ยังไม่ถึง <coughs> จาก ผลงานนะฮะก็ชนะ เรอัลเบติสไป 1-0 นะครับการทำประตู ได้โดยโดมินิกโซบอสไลการทำชิ่ง ในจังหวะนี้มันแค่3คนเทเอ็นยูนี่นะครับไปล้วงบอลมาจากแดนตัวเองแล้วก็จ่ายให้ โดมินิกโซบอสไลส่วนโดมินิกโซบอสไลก็ จ่ายให้โมฮัมเหม็ดซาร่านะกระชากไป แล้วก็ปาดมายิง เสียบเสาสองไปเข้าไปง่ายๆ ก็ ในมุมมองของหนูรู้สึกว่า ในวิกฤตมันก็ยังมีโอกาส ถามว่า วิกฤตในสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคืออะไรเจ็บแล้ว นะครับแล้วใครล่ะ เทพม้วนของเราเองนะฮะเทพม้วน ถ้าแมนยูมีเทพหมุนนะครับ ลิเวอร์พูลมีเทพม้วน นั่นคือ เคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็น แฮมสตริง ซึ่ง ไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าไหร่กับการเจ็บตำแหน่งนี้นะไม่ได้เป็นผลดี แต่ก็อย่างที่บอกครับ ในความโหดร้าย มันก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเสมอ นะครับ หลังจากที่เคอร์ติสโจนนะครับ ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในทีที่3หลังจาก cooling break มั้ง นะ30 นาที <coughs> นั่นแหละเปลี่ยนตัวออกไปนะฮะก็ อาร์เนอร์สล็อตก็เปลี่ยนนะเทเอ็นโยนี่ลงมา <laughs> ก่อนนั้นเนี่ยนะ อาร์เนอร์สล็อตเคยให้สัมภาษณ์นะครับตอนที่นักข่าวก็ถามว่าอาร์เนอร์สล็อตคุณรู้สึกชื่นชอบ ใครเป็นพิเศษในทีมชุดนี้ไหมกับทีมเยาวชนที่คุณเพิ่งได้ซ้อมกันตอนเนี้ย อาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่า มันมีดาวรุ่งอยู่นะที่แบบ ฟอร์มตื่นตาตื่นใจ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร นะ จนเมื่อเช้าหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคน ก็ เหมือนได้น้ำทิพย์ชโลมใจนะครับกับไอ้หนูนักเตะนะฮะเทรเอ็นโยนี่ เป็นกองกลางลงมาเล่นคู่กับวาตารุเอนโด นะกองกลางผิวสีทีมชาติอังกฤษ นะครับอายุ ตอนที่เขาไม่เมนูลงเล่นเนี่ยก็ประมาณ18เทรเอ็นโยนี่ก็ตอนนี้17กว่าๆเคยเดบิวต์ให้กับลิเวอร์พูลในแมตช์ คาราบาวคัพ คาราบาวเอฟเอคัพวะ ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน หนูจำได้ไอเด็กคนนี้ลงมาแต่ตอนนั้นก็ยังเตี้ยกว่านี้ตอนนี้สูงขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นผิวสีนะฮะใส่เบอร์98ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะ กราบขอโทษนะฮะบรรดาลูกเพจของหนูที่เป็นแฟนๆทีมอื่นที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูล หนูเคย ได้เห็นเกมเดบิวต์ของคอบบี้เมนูวันแรกนะครับตื่นเช้ามา อีกวันหนึ่งหนูไปเจอกับพี่จอมบอบูหนูชื่นชมมากคอบบี้เมนูว่าโอ้ยพี่ไอเด็กคนนี้มันกล้าเล่นว่ะ แล้วแบบมันเกินตัวเกินวัยอ่ะมันโอ้โหมันเก๋าจริง มันนิ่งจริงว่ะ ชอบ ทีมชาติอังกฤษด้วยอยากได้พี่จอมก็บอกว่า มันยังดิบไปก็นัดแรกมันยังไม่รู้อะไรหรอก อย่าไปพูดอย่างนี้มัน ยังวัดอะไรไม่ได้หรอก และมาถึงทุกวันนี้นะครับ อีกหนึ่งคนคือคอบบี้เมนูกลายเป็นคนที่พี่จอม รัก และก็เป็นที่หมายปองเป็นที่ที่แบบ ติดตาตรึงใจให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ขิงทีมอื่นนะฮะมีกองกลางที่แบบ เล่นดี นิ่งเกินวัยประสบการณ์นู่นนี่นั่นแบบ ยังไม่เยอะอะแต่แบบนิ่งเกินวัยจ่ายบอลดีเล่นบอลง่ายๆ ถ้าแมนยูมีคอบบี้เมนู กราบแทบง่ามเท้า และหวังดวงใจทุกๆคน เมื่อคืนนี้ นะครับ เทรเอ็นโยนี่ เอ็นโยนี่ <laughs> น่าจะดิบไปแล้วนะฮะ อนาคตอาจจะยังไงก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้หลังจากจบแมตช์เมื่อคืนนี้ ขอชื่นชมบ้างนะครับ โอเคมันอาจจะเด็กไป เด็กกว่าเขามีเมนูอีก ดิบไว้นะดิบไปยังพิสูจน์เลยไม่ได้หรอกมันเพิ่งนัดเดียว แต่คนนี้หรือเปล่าที่อาร์เนอร์สล็อตเขาพูดถึงว่า มันมีเยาวชน เพราะกองกลางเนี่ย หนูรู้สึกว่ามันมีตัวชื่ออะไรนะเนี่ย มอร์ตันเหรอ กองกลางมีที่อายุเยอะกว่า เจ้าหนูเอ็นยูนี่เนี่ย แต่ว่า อาร์เนอร์สล็อตเลือกไอเด็กคนนี้ลง แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กล้าเล่น กล้าลาก กล้าลุย จ่ายดี นิ่งเกินอายุ ต้องบอกยอมรับเลย นิ่งเกินอายุ ถ้าวันแรกหนูเห็นคอบบี้เมนูลงเล่นแล้วหนูรู้สึกยังไง เมื่อเช้าที่หนูตื่นมาดูไฮไลท์ หนูรู้สึกกับเอ็นยูนี่แบบนั้น อันนี้เรียนด้วยความเคารพนะฮะ มันอาจจะไวไปนะคอบบี้เมนูเขาพิสูจน์แล้วแหละว่าเด็กคนนี้มันเก่งจริงมันแล้วทำให้เรารักได้นะฮะแต่ว่า ฝาก พี่ๆนะฮะ ลิเวอร์พูล ที่ไม่ได้ดูนะฮะไปติดตามไอ้หนูคนนี้ให้ดี จำไว้ดีเอ็นโยนี่ นี่คือเพชรเม็ดงามที่อาร์เนอร์สล็อตกำลังจะเจียระไนให้มันเจิดจรัสขึ้นมาบน ผืนแผ่นดินอังกฤษ และบนเวทีพรีเมียร์ลีกโอ้โหซะยิ่งใหญ่เลยไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะไหนๆก็มีแล้วไหนๆก็มาแล้วนะ <laughs> เอ็นโยนี่นะฮะ สูงยาวเข้าดีนะฮะ กองกลางแบบนี้ก็คือเป็นแบบ ไม่รู้นะเห็น ตั้งแต่ตอน เขาลงให้U18อะ ตอนอายุ15คือเป็นเด็กที่เล่นเกินอายุโดยตลอดคล้ายๆกับคอบบี้เมนู เด็กคนนี้มาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็จะมาอยู่ เยาวชนอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเลสเตอร์ซิตี้ไว้ในที่นี้ด้วยนะครับที่ ได้ไปหาเพชรเม็ดนี้มานะครับแล้วก็ตอนนี้หนูว่าอยู่ในมืออาร์เนอร์สล็อตแล้วมันกำลังจะเป็น เพชรเม็ดงาม เข้าใจนะครับว่ามันนัดเดียวมันยังวัดอะไรไม่ได้หรอกมันยังดิบไปมึงมัน เด็กมันอาจจะเห่อมันอาจจะแบบเห้าแบบ กล้าล่ากล้าลุยเล่นนัดเดียวเขาบอกไม่เป็นไรนัดเดียวก็ขอให้เป็นแบบเนี้ยก็เอานะครับนัดเดียวก่อนก็ได้ไม่เป็นไรก็มันก็ยังมีเรื่องราวดีๆไงหลังจากที่ข่าวของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีการซื้อตัวอะไรแต่หนูเชื่อว่าซื้อฤดูกาลนี้หนูเชื่อว่าซื้อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะฉะนั้นก็ <laughs> เอ็น โยนี่ <laughs> เอ็นโยนี่ ยาวอ่ะ มันเคี้ยวเหลือเกินนะฮะจากดูฟอร์มของเด็กคนนี้แล้วนะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งที่เราเห็น ฟุตบอลนะฮะ ตอนนี้ทำหลังคาลานจอดรถอยู่นะอาจจะมีเสียงนู่นนี่เข้าอย่าว่ากัน ตอนนี้ที่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ ในยุคอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เน้นเป็นพิเศษคือการครองบอล ทุกคนได้ถ้าทุกคนได้ดูสดนะอันนี้รู้ขนาดให้ดูไฮไลท์นะทุกคนมันหื่นกระหาย เหมือนแบบ เหมือนหมาร็อตไวเลอร์เหมือนหมาพิทบูลที่แบบ เจ้าของชาคอเวลามันเสียบอลมันค่อยๆไล่กันบอกเฮ้ยเอาดิเอาดิ อย่างเงี้ย แบบมันเหมือนเลยอ่ะ เสียบอลขึ้นมากัน 4 5 6 คนค่อยๆช่วยกันไล่นะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ บอลสวิต บอลยาวน้อยมาก ก็จะมีอยู่ลูกหนึ่งมั้งที่ อย่าเรียกควันซ่าเปิดให้ซาร่าแล้วก็มี น้อยอ่ะบอลยาวน้อยมาก จะเน้นบอลเท้าต่อเท้าบอล pressing หนัก คือบอลแบบ หนูก็พูดไม่ถูกภาษาอังกฤษแบบค่อยๆช่วยกันไล่ช่วยกันบีบอ่ะและให้บอลเท้าต่อเท้าหนักมาก นะครับซึ่งดีหนูชอบ บางคนบอกเอ้ยมันก็เหมือนมึงไปก๊อปปี้แมนซีมาเลยดี ถ้าคุณจะก๊อปปี้มาแล้วสำเร็จเหมือนเขาเอาหนูเอา ทำให้ได้ทำให้เด็กๆลิเวอร์พูลเนี่ยทำให้ได้เหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าบางคนจะบอกนะว่ามึงไปเล่น อันนี้สล็อตเคยออกมาประกาศว่า มีเป๊ปเป็นไอดอลไม่เป็นไร คนเราถ้าทำเหมือนไอดอลได้ประสบความสำเร็จเหมือนไอดอลได้ไม่ผิดถูกไหมล่ะ <laughs> เอ็นอยู่นี่ว่ะ โดมินิกโซบอสไลนะฮะก็ยิงไป1เม็ด ก็อันนี้เป็น ครั้งแรกนะฮะที่ซ้อมแบบมีคนดูเปิดสนาม แล้วก็หนูเชื่อว่าค่อนข้างจะจริงจัง นะครับ <coughs> มันเป็น ความ เขาเรียก อะไรนะเป็นความ ดีใจของแฟนๆลิเวอร์พูลที่เอาเท่าที่แบบ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อตัวก็ตามแต่คือฟอร์มการเล่นแบบนี้หนูเชื่อว่าหลายๆคนได้ดูนะฮะเราก็จะได้เห็น แบ็คขวา คอนเนอร์แบดลี่นะฮะหนูเชื่อว่าถ้าสมมติดันเทนขึ้นมาหาใครมา เติมแทนแบดลี่มาสำรองอะนะเพราะว่า แบดลี่ถ้าได้เล่น sync กับ ทางฝั่งขวาถ้าได้ sync กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดี นะครับ หลายคนนะหนูว่านักเตะลิเวอร์พูลหลายคนก็ค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจ ส่วนคาวาโยก็จะแบบ ดูเหมือนยังมีอีโก้อยู่หน่อยๆนะ ก็จะยิงเองบ้างจะแบบ ไม่รู้หนูว่า ถ้าถามหนูนะ ขาย คาวาโยอ่ะ มันยังเหมือนแบบมันเหมือนไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนมันก็จะมีแบบอยู่หน่อยๆหรือว่าเป็นตัวนักเตะหนูก็ไม่ทราบ แต่ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะ คาริโอคาวาโย ส่วนคนอื่นหนูว่า โอเคนะฮะฮาเวียร์เลียดเล่นตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้แบบ เฉิดฉายนัก นะครับแต่คนที่โดดเด่นกับเป็นโดมินิกโซบอสไล ไม่ได้มีหน้าเป้านะเขาเล่นอาร์เนอ สล็อตไม่ได้เล่นมีหน้าเป้า มีกองกลาง2ตัวเหมือนรับ2ตัว อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น 4-2-3-1 ได้ แต่แรกๆดูเหมือน 4-2 4-2-4 อ่ะโอ้โหแม่งแบบ ข้างหน้าเป็นแผงเลยอ่ะ <laughs> คาวาโยซาร่าโซบอสไลแล้วก็เอเลียดนะฮะข้างหน้าเป็นแผงเลย ก็ดีนะครับถามว่าดีไหมดีนะครับ ถ้าเรื่องราวที่มันไม่ดีก็คือ การบาดเจ็บของเคอร์ติสโจนซึ่งต้องบอกก่อนว่าเขาก็มาเข้าแคมป์ก่อนที่จะประกาศให้เข้านะเขาเหมือนแบบ <coughs> เขามาก่อนอ่ะเพื่ออยากจะมาเรียกความฟิต ทำร่างกายแล้วช่วงซ้อมอาร์เซนอลก็บอกว่าเคอร์ติสโจนก็ดี มีไปสัมภาษณ์บนเวทีกับอาร์เนอ สล็อตด้วยตอนไปแถลงข่าวอ่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละหนูก็ไม่อยากให้ นี่แหละสิ่งที่หนูเป็นห่วงเคอร์ติสโจน นะ ที่ผ่านมา แล้วก็ต่อจากนี้ไป คือวิธีการเล่นของเคอร์ติสโจน นะครับอย่างที่เราทราบ มันม้วนเยอะ มันคลองบอลเยอะถามว่าคลองบอลดีไหมคลองบอลดี แต่ตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณคลองบอลแล้วคู่ต่อสู้เขาไม่ได้บอลเขาก็ต้องทำฟาวล์ แต่โอเคการเกิดปัญหาบาดเจ็บมันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากการทำฟาวล์ก็ตาม นะฮะเกิดมาจาก hamstring แต่ก็นั่นแหละ <coughs> โทษครับ ถ้าคุณเล่นง่ายกว่านี้นะถ้าคุณไม่ได้ม้วนจนเกินไปหนูว่ากล้ามเนื้อก็อาจจะไม่ได้ใช้งาน เยอะขนาดนั้นหรือว่าใช้งานผิดท่า ผิดองศามันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บตรงนั้นก็ได้หนูก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่ว่า นี่คือสิ่งที่ห่วงเคอร์ติสโจนว่าไม่อยากให้ ห่วงบอลเยอะแล้วไม่อยากให้คลองบอลหรือไม่อยากให้แบบ คือทำแค่ในบางจังหวะพอไม่ใช่ว่าทั้งเกม หรือ กูได้บอลกูต้องม้วนกูได้บอลกูต้องยากไว้ก่อนเล่นง่ายๆไม่ได้มันพาตัวเองเจ็บ นะครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เคอร์ติสโจนหายมาไวๆ นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่คุณก็ยังเป็นทีมของลิเวอร์พูลแล้วก็อยากให้เป็น กองกำลังของลิเวอร์พูลไม่อยากให้เจ็บหรอกครับขอให้หายไวนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ใครนะครับที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือว่าได้ชม เกมเมื่อเช้าหรือชมไฮไลท์แบบหนูเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง นะครับ คอมเมนต์กันมาบอกได้นะฮะแล้วก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฤดูกาลกำลังจะเริ่มขึ้นต้น กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเริ่มขึ้นต้นว่ะ ฤดูกาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาได้คุยกันแบบเนี้ยนะฮะเป็นคลิป ประจำประจำนะครับถ้าว่างจะได้คุยกันถึงฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลนักเตะแต่หนูเชื่อ ช้าๆได้พลาเล่มงาม ใจเย็นครับหนูเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตซื้อแน่ๆต้องซื้อ <coughs> หนูขออนุญาตใช้คำนี้เลย ไม่มีทางที่อาร์เนอร์สล็อตจะไม่ซื้อดูปาก aramboy นะคะ อาร์เนอร์สล็อตซื้อแน่นอน แต่ว่ารอเขารอก่อน แต่ถามใจหนูหนูไม่อยากให้ซื้อมากหรอก จริง ปั้นเอาโอเค ปีนี้อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดไปลุ้นแชมป์กับเขาแต่อย่าลืมนะว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็เหมือนเจอร์เกนคล็อป ถนัดปั้น แล้วถ้าปั้นขึ้นมาสัก3ตัว4ตัว ไม่ต้องอะไรเอาแค่แบบสมมติว่า <coughs> กลาง ฮาวิเล็กขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างเงี้ย หรือจะเป็น เทรเอนโยนี่ขึ้นมา แมนยูมีคอบบี้เมนูลิเวอร์พูลมีเทรเอนโยนี่ <laughs> น่ารักอะ น่ารักอะ สองคนกองกลางจากแมนยูกองกลางจากลิเวอร์พูลอนาคตนะสมมตินะสมมตินะดูสมมตินะสมมตินะ เล่นให้ทีมชาติอังกฤษเอ้ยไอ้นี่คอบบี้เมนูไอ้นี่เอนโยนี่เอ้ยบอกเลยอนาคต ด่ากันเยอะ ขิงกันได้เยอะ <laughs> แผ่นดินฟ้าถล่มดินทลายอ่ะ มึงเล่นดีกูเล่นไม่ดี มึงมาจากแมนยูเล่นห่วยแตกโอ้ยมึงมาจากลิเวอร์พูลกากกว่ากูเยอะ <laughs> ไปเอาอย่างนั้นแต่แล้วอ่ะคนไทยอ่ะนะแฟนบอลไปออกลูกนั้นแต่แล้วนะ ก็หวังว่า <laughs> ฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราจะได้เห็นเอ็นโยนี่นะกับโคบี้เมนูเล่นคู่กันบางคนบอกโอ้เลอะเทอะมึงเพิ่งนัดแรกมันก็ดีก็ได้ก็ทำไมแล้วก็ชอบอ่ะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ ทำไมอ่ะคนเราไม่มีสิทธิ์หวังไงฮะ ไม่มีสิทธิ์ฝันยังไง คุณมีคอบบี้เมนูเราก็มีเอ็นโยนี่ <laughs> มันจะเล่นดีนัดเดียวก็ได้ก็ไม่รู้อ่ะก็พูดไปเรื่อยเข้าใจไหมนะก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามยังไงอย่าลืมฝากนะฮะ ใครรู้สึกยังไงกับแมตช์การแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลเจอเรอัลเบติสอยากชมใครอยากติใครหรือรู้สึกยังไงนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวหนูจะไปเจอ ดิมิท่า เบอร์บาตอฟ ตำนานกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมชาติบัลแกเรีย เดี๋ยวจะขอลายเซ็นจะใส่เสื้อแมนยูไป จะขันไหมวะเนี่ยวันนี้ไม่ขันหรอกเคยใส่ <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกคนนะฮะสำหรับการติดตาม นะฮะสำหรับการ Subscribe นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะก็ใครรู้สึกยังไงนะฮะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วดูแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าแฟนทีมอื่นนะครับดูแล้วถ้าได้เห็นไอ้หนูเอ็นยูนี่แล้ว รู้สึกยังไง คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้หนูไม่ได้มีอะไรจะพูดกับ แฟนๆลิเวอร์พูล แต่อยากจะพูดกับแฟนบอลทุกๆทีม อยากเจอโรเซนบอก อยากเจอโรเซนบอก <laughs> อยากเจอโรเซนบอกอ่ะ <laughs> อยากเจอโรเซนบอก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะที่มาชนะแมนยูจำผิดแล้วกูโดนด่าอีก <laughs> พี่จอเขาบอกเคยอยากเจอเปตันหนูอยากเจอโรเซนบอก ใช่เพราะแมนยูเคยแพ้เหรอโรเซนบอก ที่มาอะไร เนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็คอมเมนต์กันแล้วกัน แต่อยากเจอทีมที่ชนะแมนยูมาเมื่อครั้งที่แล้วอะ นั่นแหละโรเซนบอก เฮ้ยแต่แมนยูเขาจะแพ้โรเซนบอกเหรอ ที่โรเซนบอกชนะแมนยูได้เหรอไม่ใช่หรอก ใครวะ นะ โรเซนบอกไม่น่าชนะแมนยูได้หรอก ทีมอะไรวะที่ชนะแมนยูครั้งที่แล้วอ่ะที่หนูลิเวอร์พูลแพ้เปตันอ่ะแล้วแมนยูแพ้อะไรนะ โรเซนบอกไม่ใช่ ทีมอย่างแมนยูมหาอำนาจแห่งเมืองลูกหนังอังกฤษจะแพ้โรเซนบอก บุกไปแพ้ทีมอะไรก็ไม่รู้โรเซนบอกไม่ใช่หรอก อย่างแมนยูเขายิ่งใหญ่เขาแพ้โรเซนบอกได้ไง ลิเวอร์พูลอยากเจอทีมที่ชนะแมนยูครั้งที่แล้วอ่ะ โรเซนบอกไม่ใช่หรอกแมนยูก็จะแพ้โรเซนบอกหรอ แพ้ทีมอะไรช่วยพิมพ์บอกหน่อย แมนยูแพ้ทีมอะไรวะเดี๋ยว ทีมที่จะชนะแมนยูได้มันต้องยิ่งใหญ่กว่าแมนยูดินะ โรเซนบอก ไม่ใช่แมนยูจะแพ้โรเซนบอกไม่ใช่ จำไม่ได้ทีมอะไรนะที่แมนยูแพ้ตอนนัดแรกที่แมนยูแพ้ปุ๊บแล้วลิเวอร์พูลก็มาปิดสนามแพ้เปตันอ่ะ แมนยูแพ้ทีมอะไรบอกด้วย โรเซนบอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่โรเซนบอกแมนยูจะแพ้โรเซนบอกบ้าบอแล้วโอ้ปัญญาอ่อนแล้วโก้จำผิดมั้งใช่ไหม ขอบคุณมากนะอยากเจอทีมนั้นนะ <laughs>